ค่ะ ดิฉันนางเดตยาพลเรืองค่ะ ได้รับโอกาสรู้จักอินคาโอเมก้าออยล์จากคุณหมอเพชรนะคะ จากสามีที่เป็นภาวะเส้นเลือดตีบที่สมองค่ะ อ่อนแรงซีกขวานะคะ หลังจากได้ใช้เพียงสามวันค่ะ อาการก่อนใช้ก็พูดลิ้นคับปาก ข้างซีกขวาสักอ่อนแรงทั้งขาและมือนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ หลังจากที่คุณหมอส่งมาให้ทานนะคะ ก็เริ่มพูดพูดชัดขึ้น เพียงเวลาสิบวันค่ะ เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เดินได้เองโดยไม่ต้องพยุงค่ะ ก็ทานมาแล้วหนึ่งปีกับสามเดือนค่ะ ปัจจุบันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอค่ะ ที่ให้โอกาสได้รู้จักอินคาโอเมก้าออยล์นะคะทำให้ครอบครัวเรานะคะ ไม่มีคนพิการในบ้านค่ะ แล้วเราไม่เป็นภาระให้ลูกให้ภรรยานะคะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอค่ะ